หวัดดี อิ่มหรือยังลูก อิ่มละอืมอิ่มละ กินอิ่มให้กินให้หมดไปไปเสียดายมันแล้ว เดี๋ยวไปกินให้หมดไป นะ กินให้หมดไป เดี๋ยวเร็วไปกินให้หมด เสียงไอ้น้ำตาลมันเห่าวักว่างแหวงแหวง โอ้ดูกล้วยดิ กล้วยมันถอดปลีหมดเลย อ๋อเดี๋ยวต้องถอดตัดปลีออกให้เขา ไม่งั้นลูกจะไม่ สมบูรณ์ ลูกจะไม่สมบูรณ์ โอ้นี่ก็ออกปลีใหม่ละ ออกปลีใหม่ ต้องตัดปลีออกให้เขา ไม่งั้น ลูกเขาจะไม่สมบูรณ์ เพราะเมาเลี้ยงกระปี คนเฒ่าเพิ่นบอกนะครับ ว่าถ้ากล้วยสุด เครือแล้วให้ตัดปลีออกเด้อคุณว่าลูกจะได้อุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอุปกรณ์มาก่อน มาตัดออก นี่พอเอาหรือยัง ดูก่อน พอเอาหรือยัง ดูดี อืมอีกนิดหนึ่ง อีกสัก สองอาทิตย์อ่ะ สองอาทิตย์ก็โอเค ตอนนี้ยังไม่ได้ที่ อีกสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ใช้ ยังไม่ได้ที่ลูกเลย ยังไม่ได้ที่ นี่ก็ อีกสักหน่อย นี่ไงสิ้นเดือนเลย สิ้นเดือน โอ้ เกือบเมษาไปละช้าเอ้ยถึงจะได้กิน มันยัง แต่งลูกอยู่ รอก่อน อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะลูก อดเปรี้ยวไว้กินหวานเดี๋ยวได้กินแน่ให้ทานให้